สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่ยกะหน่อย FAMILY ครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาผัดเผ็ดกบทอดครับ หรือเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่าผัดกะเพรากบก็ได้ครับ ตอนแรกบักหนุ่ยก็สินำกบลงไปทอด จนสุกเหลืองดีนะครับ เมนูนี้ก็จัดได้ว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่แซ่บแซ่บครับ เป็นได้ทั้งกับข้าวและเป็นได้ทั้งกับแกล้ม หลังจากกบเฮาสุกเหลืองดีแล้วก็ตักพักไว้ท่าผัดต่อไปครับ หลังจากนั้นก็มาตำพริกแกงครับ ก็จะใส่พริกแห้งลงไป ตามด้วยตะไคร้นำ เสร็จแล้วก็ตำให้พริกแห้งกับตะไคร้แหลกละเอียดดีครับ หลังจากพริกแห้งกับตะไคร้แหลกดีแล้วก็จะใส่พริกสดลงไป ตามด้วยหอมแดงกระเทียมครับ ตำจนเครื่องทั้งหมดแหลกเข้ากันดีครับ เสร็จแล้วก็สินำพริกแกงของเราไปผัดให้หอมครับ ก็สิใส่น้ำมันลงไปจักหน่อย แล้วก็ตามด้วยพริกแกงครับ หลังจากพริกแกงหอมดีแล้วก็สิใส่กบทอดลงไปผัดครับ ก็สิปรุงรสด้วยน้ำปลาจักหน่อยครับ ตามด้วยผงปรุงรสจักหน่อยครับ แล้วก็น้ำตาลจักหน่อยครับ หลังจากนั้นก็ผัดเครื่องปรุงให้เข้ากันดีครับ เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปนำ มักน้ำน้อยน้ำหลายก็แล้วแต่พี่น้องเลยเด้อครับ ตามใจชอบ หลังจากนั้นก็ซิมเบิ่งครับว่าได้รสชาติที่เรามักบ่หรือขาดเหลืออิหยังก็ปรุงเพิ่มเติมได้ครับ ถ้าได้แล้วก็ใส่กระชาย หั่นฝอยลงไปครับ ตามด้วยใบมะกรูด เม็ดพริกไทยอ่อน แล้วก็ผัดไปอีกจักหน่อยครับ เสร็จแล้วก็สิใส่ใบกะเพราลงไปตบท้ายครับ แล้วล่ะครับ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ มาเด้อครับ กินข้าวแซ่บๆนำกัน วิถีชีวิตชาวบ้านชาวบ้าน อยู่ง่ายกินง่าย ไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ